สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ 82 คุมตัวสู่เรือนจำ เทียเฟยอิงทำได้เพียงกัดฟันและทำท่าทางเชื้อเชิญให้สวีโม่ดำเนินการ เมื่อเห็นว่าเทียเฟยอิงไม่เพียงไม่ไปไหนแต่กลับกระตุ้นให้เขาจับกุมคนโดยเร็วใบหน้าของสวีโม่ก็เต็มไปด้วยความไม่พอใจทันทีเขาเอ่ยอย่างเย็นชาว่านี่ไม่เกี่ยวกับเจ้ารีบไปซะ เทียเฟยอิงรู้สึกหวาดหวั่นการเร่งเร้าให้ผู้บัญชาการหน่วยลาดตระเวนจับกุมบุตรชายของเสนาบดีกรมกลาโหมเรื่องแบบนี้เขาเองก็ไม่เคยแม้แต่จะกล้าคิดมาก่อน แต่ท่านเจ้ากรมเมืองมีคำสั่งลงมาแล้วว่าให้พาคนกลับไปให้ได้ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครก็ตาม แม้ท่านเจ้ากรมเมืองจะไม่ได้ระบุว่าเป็นฉินเฟิงแต่ความหมายระหว่างบรรทัดก็ชัดเจนแล้ว ผู้บัญชาการสวีโปรดบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นกลางและจับกุมผู้ก่อความวุ่นวายด้วยเถิดขอรับเทียเฟยอิงยอมทุ่มสุดตัวเขาวางท่าดื้อดึงเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนในที่เกิดเหตุล้วนรู้สึกประหลาดใจกับอากัปกิริยาของเขา โดยเฉพาะเกาซงซึ่งเดิมทีไม่ได้คาดหวังกับหัวหน้ามือปราบตัวน้อยคนนี้มากนัก นายน้อยก็ไม่คาดคิดว่าผีรับใช้จะรับมือยากยิ่งกว่าพญายม ทันใดนั้นเกาซงพลันฟื้นคืนความหวังและตะโกนอย่างรวดเร็ว ฉินเฟิงรวบรวมฝูงชนเพื่อก่อเหตุทะเลาะวิวาทและยุยงให้ชาวบ้านกบฏท่านเจ้ากรมเมืองเที่ยงธรรมไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัว จึงส่งคนมาจับกุมผู้ก่อความวุ่นวายข้าน้อยชื่นชมยิ่งนักเทียเฟยอิงใหญ่เจ้ายังไม่รีบจับกุมฉินเฟิงอีกเล่า เดิมทีหากกรมเมืองและองครักษ์หน่วยลาดตระเวนดำเนินการพร้อมกันเจ้าหน้าที่3กองปราบควรจะช่วยเหลือครักหน่วยลาดตระเวนโดยมีหน่วยลาดตระเวนเป็นผู้รับผิดชอบหลัก ทว่าเห็นได้ชัดว่าสวีโม่ไม่มีเจตนาจะจับกุมฉินเฟิงเมื่อได้ฟังคำพูดของเกาซงแล้วเทียเฟยอิงก็เข้าใจสถานการณ์ทันทีเขาออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่3กองปราบเข้าจับกุมโดยตรง เนื่องจากเป็นคำสั่งของท่านเจ้ากรมเมืองเจ้าหน้าที่3กองปราบจึงไม่กล้าลังเลและเบียดเข้ามาด้านหน้าอย่างแข็งขัน เมื่อเห็นดังนั้นฉินเสี่ยวฝูซึ่งปกป้องอยู่ข้างกายฉินเฟิงจึงตะโกนใส่เทียเฟยอิงเจ้าคิดจะจับกุมนายน้อยของข้าเทียเฟยอิงเจ้าไม่ต้องการเป็นหัวหน้ามือปราบอีกต่อไปแล้วใช่หรือไม่ ชูเฟิงก็อารักขาอยู่ข้างกายฉินเฟิงเช่นกันบ่าวรับใช้ที่กำลังหรือพักพยัคฆ์มังกรต่างก็พากันวิ่งกลับมาถือไม้ไว้ในมือและเข้าล้อมรอบปกป้องผู้เป็นนายที่อยู่ตรงกลางถึง3ชั้นทำท่าทางราวกับจะสู้กันให้ตายไปข้างอย่างไรอย่างนั้น เทียเฟยอิงรู้สึกหนักใจเป็นอย่างมาก ด้านหนึ่งเป็นนายน้อยผู้สูงศักดิ์แห่งตระกูลเสนาบดีกรมกลาโหมและอีกด้านหนึ่งเป็นคำสั่งจากท่านเจ้ากรมเมืองไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขากำลังตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หลังจากเลือกเคราะห์ที่เบากว่าเทียเฟยอิงก็ทำได้เพียงยึดมั่นในการตัดสินใจของเขาไว้และบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นกลาง ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องทุกคนล่าถอยไปซะไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษเนื่องจากขัดขวางการดำเนินคดีของทางการเจ้าหน้าที่3กองปราบทุกคนจงปฏิบัติตามคำสั่งจับกุมฉินเฟิงใครก็ตามที่กล้าขัดขวางจะถูกลงโทษในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดและถูกคุมขัง ด้วยคำพูดนี้เจ้าหน้าที่ทั้ง3กองปราบจึงมีความมั่นใจมากขึ้นและทยอยชักดาบของพวกเขาออกมา เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายกล้าใช้อาวุธองครักษ์ของหน่วยลาดตระเวนก็ไม่ลังเลพวกเขาต่างก็ชักดาบและยกขึ้นเช่นกัน สวีโม่เห็นเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนอย่างเย็นชาเถี่ยเฟิงอิงเจ้าช่างมีความสามารถนักกล้าดีอย่างไรมาใช้อาวุธต่อหน้าข้าช่างกล้ามากเสียจริง สวีโม่พูดพลางก็เหลือบมองมือปราบและตะโกนด้วยความโกรธว่าคิดจับพี่น้องของข้าพวกเจ้าควรจะพิจารณาตัวเองเสียก่อน ไม่ต้องพูดถึงมือปราบธรรมดาแม้แต่เทียเฟยอิงก็ตื่นตระหนกอย่างมาก ขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังนิ่งงันไปเสียงของฉินเฟิงก็ดังขึ้นอย่างนิ่งสงบก้องกังวานไปทั่วมิใช่ว่าแค่ต้องไปหาท่านเจ้ากรมเมืองเท่านั้นหรือก็ไปสิเหตุใดต้องชักดาบใส่กันด้วยเล่า สิ้นประโยคนั้นฉินเสี่ยวฝูกับชูเฟิงก็ห้ามปรามเขาทันทีนายน้อยท่านอย่าเลอะเลือนหน่อยเลย ฉินเสี่ยวฝูใบหน้าซีดเผือดเอ่ยขอร้องอย่างขมขื่นนายน้อยทันทีที่เข้าเรือนจำแม้แต่บุตรหลานขุนนางก็ยังต้องถูกถลกผิวหนังออกชั้นหนึ่งเลยนะขอรับ ชูเฟิงยื่นมือออกไปคว้าแขนฉินเฟิงนายน้อยเรือนจำทุกแห่งในเมืองหลวงไม่ว่าจะเป็นที่ใดล้วนเข้าง่ายออกยากเห็นได้ชัดว่าเกาซงเกี่ยวข้องกับท่านเจ้ากรมเมืองตราบใดที่ท่านเข้าไปเขาย่อมมีโอกาสมากมายลงมือกับท่านถึงเวลานั้นแม้แต่นายท่านก็ยังไม่สามารถพาท่านออกมาได้โดยง่ายนะเจ้ากะ เมื่อเห็นว่าบ่าวรับใช้รอบตัวปกป้องเจ้านายอย่างเขาฉินเฟิงก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกปลื้มใจ เขามาที่โลกนี้คนเดียวแต่กลับมีคนรอบตัวคอยห่วงใยนี่นะเป็นโชคดีแค่ไหนกัน แต่ฉินเฟิงมีแผนอยู่ดังนั้นเขาจึงส่ายหัวส่งสัญญาณให้ชูเฟิงและคนอื่นๆถอยออกไปจากนั้นก็สาวเท้าก้าวไปหาเทียเฟยอิงโดยตรง ตอนที่เดินผ่านสวีโม่ก็ยื่นมือออกมาหยุดเขาด้วยแววตาเคร่งขรึมพี่ฉินแค่หัวหน้ามือปราบตัวเล็กๆโดยปกติแล้วไม่มีทางกล้าเผชิญหน้ากับหน่วยลาดตระเวนจากต้องเป็นเจ้ากรมเมืองที่อยู่เบื้องหลังเป็นผู้ออกคำสั่งตายเป็นแน่เท่าที่ข้ารู้เจ้ากรมเมืองกับมหาเสนาเกา ก่อนสวีโม่จะพูดจบฉินเฟิงก็ขัดจังหวะด้วยรอยยิ้มขอบคุณพี่สวีที่เตือนข้าแต่ตัวข้ารู้ดี ดังนั้นไม่ต้องกังวลมากเกินไปนัก เมื่อสัมผัสถึงความมั่นใจในสายตาของฉินเฟิงและนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในจวนจี้อ๋องก่อนหน้านี้แม้แต่ขุนนางบุญบูของราชสำนักทั้งหมดยังไม่สามารถทำอะไรฉินเฟิงได้สวีโม่ไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งและไม่ห้ามนายน้อยฉินอีกต่อไปพลางเขาโบกมือให้บรรดาองครักษ์ถอย เทียเฟยอิงไม่คาดคิดแม้สักนิดว่าฉินเฟิงจะยอมจำนนด้วยตนเองเขาทั้งรู้สึกประหลาดใจและซาบซึ้ง ปากพูดว่าคุมขังทว่ากลับทำท่าทางราวเชื้อเชิญอย่างเคารพนอบน้อมขอบคุณนายน้อยฉินยิ่งนักที่เข้าใจหลักความยุติธรรมครานี้ท่านเจ้ากรมเมืองมีคำสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาทำได้เพียงบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นกลางเท่านั้นขอนายน้อยฉินโปรดเอื้อเฟื้อไม่ทำให้หัวหน้ามือปราบตัวเล็กๆอย่างข้าน้อยต้องลำบากในอนาคตด้วย แน่นอนว่าฉินเฟิงเข้าใจเทียเฟยอิงย่อมไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำเช่นนี้ท้ายที่สุดอีกฝ่ายเป็นเพียงมือปราบตัวเล็กๆไร้อำนาจก็ต้องเชื่อฟังคำสั่ง อย่างไรก็ตามที่เขาเป็นฝ่ายยอมให้ถูกจับกุมไม่ใช่เพราะเทียเฟยอิงแต่เพราะทั้งสองฝ่ายอยู่ในสภาวะเข้าตาจนต่างหากหากสิ่งต่างๆร้ายแรงขึ้นคงจบลงด้วยดีเช่นนี้ไม่ได้อีก ขุนนางจากฝ่ายต่อต้านสงครามตั้งใจมานานแล้วว่าจะโค่นล้มตระกูลฉินเมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาย่อมคว้าโอกาสกล่าวหาว่าฉินเฟิงหยิ่งยโสหังอาศัยว่ามีผลงานนำเสนอกลยุทธ์จึงไม่เห็นกฎหมายอยู่ในสายตา ความผิดฐานรวบรวมฝูงชนบนถนนอาจเป็นเรื่องใหญ่หรือเล็กก็ได้ขึ้นอยู่กับลมปากของคนคนหนึ่ง นอกจากนี้ฉินเฟิงยังมั่นใจว่าฝ่าบาทจะไม่นิ่งดูดาย เหตุการณ์ในวันนี้วุ่นวายใหญ่โตหูตาของฝ่าบาทมีทั่วเมืองอาจส่งข่าวไปถึงพระราชวังแล้วขึ้นอยู่กับว่าฝ่าบาทจะตัดสินพระทัยเช่นไร ภายใต้การคุมตัวอย่างเคารพนอบน้อมของบรรดามือปราบนายน้อยฉินหันหลังไปโบกมือให้เกาซงนายน้อยก็รีบหาเงินมาส่งให้ข้าด้วยเล่าไม่เช่นนั้นหากดอกเบี้ยมากเกินไปข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่อาจจ่ายคืนได้ ใบหน้าของเกาทรงแดงก่ำด้วยความโกรธแต่กลับมิได้ตอบสนองฉินเฟิงเขาลอบกัดฟันกรอดแล้วพึมพำออกหาเงินข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่มีชีวิตอยู่ทันได้ใช้นะสิหากเข้าเรือนจำของกรมเมืองเมื่อใดความเป็นตายของเจ้าล้วนขึ้นอยู่กับคำพูดเพียงคำเดียวจากนายน้อยอย่างข้า เดิมทีเจ้าฉางฟู่มีได้กอดความคาดหวังใดๆไว้แต่เมื่อเห็นว่าฉินเฟิงยอมจำนนเขาก็อดไม่ได้ที่จะปีติยินดีเป็นอย่างยิ่งเยี่ยมมากตราบใดที่เจ้าสารเลวนี่เข้าคุกเราก็สามารถบีบเค้นเขาได้ตามที่ต้องการการสืบสวนกับการทรมานเป็นของคู่กันแม้เสนาบดีกรมกลาโหมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือก่อนหน้านั้นเราก็ต้องถลกผิวหนังบุตรชายเขาออกสักชั้นหนึ่งเสียก่อน นายน้อยกับพวกเราไปร่วมสนุกกันเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนข้าย่อมเข้าร่วมความสนุกในครั้งนี้เกาทรงรู้สึกราวกับได้ระบายความอัปยศเขาสาวเท้าเดินตามไปอย่างไม่คิดรั้งรอ ขณะเดียวกันในพระราชวัง หลี่จ้านก้าวเข้าห้องทรงพระอักษรมาอย่างรวดเร็วด้วยสีหน้าเคร่งขรึมขันที่คนสนิทยืนอยู่ข้างฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียงและกล่าวรายงานอย่างแผ่วเบากราบทูลฝ่าฉินเฟิงคิดวางแผนก่อกบฏเขาถูกกรมเมืองจับตัวไปขณะนี้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพะยะค่ะ ฮ่องเต้แคว้นเหลียงซึ่งกำลังตรวจสอบสารฎีกามิได้เงยพระพักตร์ขึ้นหรือแม้แต่ขยับพระหัตถ์แต่มุมพระโอษฐ์กลับยกโค้งอย่างนึกสนุก ฉินเฟิงวางแผนก่อกบฏฮ่าฮ่าทุกคนในใต้หล้านี้อาจจะวางแผนลอบก่อกบฏได้มีเพียงฉินเฟิงเท่านั้นที่จะไม่ทำเจ้าเด็กตัวแสบนี่ยังคาดหวังให้เจิ้นช่วยเขาหาเงินและกลายเป็นมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยอยู่เลย
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก